ทำง่ายย่อยง่ายสบายท้องครับกับเมนูเห็ดฟางน้ำปลาครับ ก่อนอื่นเริ่มตั้งกระทะครับ แล้วก็เทน้ำเปล่าลงไป ต้มน้ำให้เดือดเลยนะครับ ใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาครับ น้ำเดือดแล้วก็นำเห็ดฟาง สามร้อย กรัมนะครับ ลงไปลวกให้สุกก่อนเลยครับ การลวกเห็ดนั้นจะทำให้เห็ดเนี่ยไม่คลายน้ำออกมาขณะเราไปทำอาหารนะครับ น้ำจะได้ไม่เจิ่งนองด้วย สุกแล้วครับ เอาเนื้อเด้งๆกรอบๆอย่างนี้แหละครับ เชฟก็จะช้อนขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยครับ เริ่มตั้งกระทะใหม่อีกทีนึงครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำปลาดีอีกสองช้อนโต๊ะครับ ค่อยๆเคี่ยวให้น้ำตาลมะพร้าวละลายให้หมดเลยนะครับ ใช้ไฟเบานะครับ ไม่งั้นจะไหม้หมด เคี่ยวได้ที่แล้วครับ แล้วก็นำเห็ดฟางมาเทใส่ภาชนะเลยนะครับ ตามด้วยน้ำปลาเคี่ยวของเราครับ เทลงไปให้ทั่วกับเห็ดเลยนะครับ คลุกให้คลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ ตามด้วยกระเทียมซอยครับ หอมแดงซอยครับ พริกซอยด้วยครับ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันอีกสักทีนึงครับ เข้ากันแล้วตามด้วยมะนาวอีกประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ตบท้ายด้วยผักชีซอยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักทีนึงนะครับ จัดเสิร์ฟพร้อมกับไข่ต้มนะครับ หรือผักต้มหรือจะเป็นผักสดนะครับ นำมาแกล้มได้หมดเลยนะครับ เป็นเมนูที่ทำกันง่ายๆครับ ย่อยง่ายด้วยนะครับ ลองทำกันดูครับ